กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวณัฏฐิกา ลิ้มเฉลิมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ขอนำเรียนวิธีการศึกษาหลักสูตร Fast Track ในครั้งนี้ด้วยความเคารพยิ่งค่ะสำหรับข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษารูปแบบ Fast Track นั้นนะคะสำหรับบุคคลที่มีสมรรถนะสูง คงต้องนำเรียนก่อนว่าในตัวของการศึกษานอกระบบหรือกศนของเราเองนะคะมีการจัดการศึกษาโดยที่จะให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มได้เข้าถึงการศึกษาเป็นการจัดการศึกษาที่เรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิต การจัดการศึกษานั้นนะคะของกศนมีการจัดการศึกษาในลักษณะของการเทียบโอนการศึกษา ซึ่งในการเทียบโอนหรือเทียบระดับการศึกษานั้นได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ในเรื่องของการเทียบระดับความรู้ แล้วก็การเทียบในเรื่องของประสบการณ์ ในการเทียบระดับความรู้นั้นก็คือการเทียบเหมือนกับการสอบที่นักเรียนของเราต้องซิทอินในห้องเรียนธรรมดานะคะ ปกติที่ต้องมีวิชาในการจัดการเรียนรู้ แล้วก็การเทียบประสบการณ์ของกศนก็คือการที่จะให้บุคคลเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเพื่อที่จะไปทำการสัมมนา แล้วก็ต้องมีการยื่น portfolio เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาการเทียบประสบการณ์หรือเทียบโอนความรู้เหล่านี้ก็จะมีข้อจำกัดในการเรียนสำหรับบุคคลบางกลุ่มโดยเฉพาะผู้ที่มีสมรรถนะสูง ทีนี้ขอให้ท่านนะคะ เราขอเราขอนำเรียนท่านในเรื่องของความเข้าใจที่ตรงกันในคำที่เป็นบริบทใหญ่ๆ สองสาม คำด้วยกัน คำแรกก็คือคำว่า fast track fast track ในที่นี้นะคะ เราหมายถึงช่องทางของการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ให้ผู้ที่จะเข้าถึงการศึกษานั้นนะคะ ได้รับคุณวุฒิที่สอดคล้องกับสมรรถนะนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นการจัดการศึกษาใน Fast Track นี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้บุคคลโดยทั่วไปเนี่ยได้มีความมุ่งมั่นที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งประเทศไทยนั้นยังใช้คุณวุฒิในการศึกษาสำหรับในการที่จะในการที่จะยอมรับทางสังคมทางสถานภาพทางสังคมอยู่นะคะ ทีนี้คำว่าบุคคลที่มีสมรรถนะสูงหมายถึงบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและคุณลักษณะ เพราะฉะนั้นคำว่าบุคคลที่มีสมรรถนะสูงก็คือบุคคลที่มีตัวมีหัวและมีใจนะคะ ในที่นี้ก็จะรวมถ้าจะเป็นลักษณะของการของในเรื่องของศัพท์ทางวิชาการก็คือบุคคลที่มีทักษะในเรื่องของความรู้นะคะ คือมีทักมีทักษะพิสัย มีจิตพิสัยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของคุณลักษณะนั่นเองสำหรับความโดดเด่นนะคะ สำหรับคนที่มีสมรรถนะสูงก็คือคนที่มีความโดดเด่นในสิ่งทั้งสามส่วนนี้ที่เหนือจากคนปกติโดยทั่วๆไปที่เรามองเห็นในภาพสังคมปัจจุบัน สำหรับตัวสมรรถนะนะคะ สมรรถนะของเราจะประเมินผลออกมาในลักษณะของ learning outcome ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการเรียนรู้ นั่นหมายความว่าถ้าบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ ได้เกิดสั่งสมประสบการณ์ของตนเอง ได้มีการพัฒนาความรู้ของตนเอง มีการพัฒนาทักษะของตนเอง แล้วรวมถึงมีการพัฒนาจิตใจแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือความสามารถนั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะได้ศึกษาดูว่าปัจจุบันการจัดการศึกษาให้กับบุคคลเพื่ออำนวยความสะดวกในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับบุคคลทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนั้น ณ วันนี้นะคะ การจัดการศึกษาของกศน.ของเราเองนั้น มีระดับของการการจัดการศึกษาในระดับใดและเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เพื่อศึกษาแนวทางการจัดการศึกษาในรูปแบบของ Fast Track สำหรับบุคคลที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะทางนโยบายสำหรับเอกสารที่ใช้ในการประกอบในการศึกษาครั้งนี้นะคะ เราได้ศึกษาในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ยี่สิบ ปี ศึกษาในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะ ในฉบับปัจจุบัน แล้วก็ศึกษาในเรื่องของหลักสูตรการศึกษานอกระบบ แล้วก็การศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนั้นก็ได้ศึกษาสิ่งที่สำคัญก็คือกรอบคุณวุฒิแห่งชาติในทั้งหมด แปด ระดับด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการศึกษาจากหลักของการจัดระดับสมรรถนะของของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.การศึกษา Fast Track ของเราเนี่ยนะคะ เราศึกษาเพื่อที่จะสร้างใน สาม คำด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการสร้างโอกาส สอง คือในเรื่องของการสร้างความเสมอภาค แล้ว สาม คือในเรื่องของการสร้างการเข้าถึง เพราะฉะนั้น สาม คำนี้นะคะ ทั้งโอกาสเสมอภาคและเข้าถึง ก็จะทำให้กลุ่มคนทุกเพศทุกวัย ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาของบ้านเราได้ได้อย่างที่มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ การศึกษา Fast Track จะเป็นการศึกษารูปแบบเฉพาะค่ะ ที่มีการอำนวยความสะดวกให้บุคคลที่มีสมรรถนะสูง หรือบุคคลทั่วไปได้เทียบระดับสมรรถนะของตนเองกับระดับการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้บุคคลได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น จะเป็นการทั้งการ reskill การ upskill แล้วก็ new skill ด้วยนะคะ วิธีการดำเนินการศึกษานะคะ เราได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการประชุมสัมมนา ส่วนที่สองก็คือการสัมภาษณ์เชิงลึก in deep interview แล้วส่วนที่สามก็คือการศึกษาดูงาน หลังจากนั้นก็จะเอาทั้งสามส่วนเหล่านี้นะคะ มาสังเคราะห์ มาวิเคราะห์ แล้วก็กลายมาเป็นการกลายมาเป็นข้อเสนอแนะ แล้วก็สิ่งที่ได้นะคะ จากการข้อเสนอแนะของของการศึกษาในครั้งนี้ ในการสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะ เราได้มีการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีสมรรถนะสูงในครบทุกภาคส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น สมานายกสมาคมวอลเลย์บอลนะคะ นายกสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย กีฬามวยอาชีพเทควันโด รวมถึงนักดนตรีนะคะ แล้วก็นักประพันธ์เพลง เราก็ได้มีการศึกษาดูงานจริงในเรื่องในบริบทของการจัดการศึกษาของกศน.นะคะ ว่าบริบทที่แท้จริงในปัจจุบันนี้ กศน.ของเรานั้นได้มีการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มคนได้ทุกเพศทุกวัยอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการศึกษาการเทียบระดับสมรรถนะตามหลักสูตรของกศน.ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเทียบระดับสมรรถนะกรอบคุณวุฒิแห่งชาติใน แปด ระดับ เราพบว่าในกรอบคุณวุฒิแห่งชาติทั้งหมด แปด ระดับเนี่ยนะคะ ได้เทียบกับมาตรฐานอาชีพนะคะ กับคุณวุฒิทางการศึกษา เมื่อเทียบมาตรฐานอาชีพกับคุณวุฒิทางการศึกษาแล้ว เราก็คิดว่านะคะ เราก็คิดว่าจากการศึกษาเราก็พบว่าในการเทียบนอกจากจะเทียบระดับมาตรฐานอาชีพได้แล้วเนี่ย ต้องเทียบระดับความสามารถให้กับบุคคลได้ด้วย ซึ่งระดับความสามารถให้กับบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นเลเวลได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราใช้วิธีการในการเทียบก็คือใช้ learning outcome คือผลลัพธ์ของการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นบุคคลคนหนึ่งจะมีผลลัพธ์การเรียนรู้ได้นั้น เราจึงผนวกเข้ากับการศึกษาของกพร การแบ่งบุคคลของกพรนะคะ ซึ่งการแบ่งบุคคลของกพรเนี่ยได้แบ่งระดับของบุคคลออกทั้งหมด ห้า มิติด้วยกัน มิติที่เราศึกษาก็คือมิติแรกเรียกว่ามิติของความเข้มข้น หรือความสมบูรณ์ของกิจกรรม มิตินี้ก็คือการวัดว่าบุคคลเหล่านั้นมีทักษะความสามารถอยู่ในระดับใด เช่นได้รับรางวัลในระดับโลก ได้รับรางวัลในระดับประเทศ หรือว่าได้รับรางวัลในระดับชุมชนหรือท้องถิ่นนะคะ มิติที่สองเขาเรียกว่าขนาดของผลกระทบ มิตินี้คือ size of impact มิติของผลกระทบก็คือผลกระทบของบุคคลที่บุคคลที่มีสมรรถนะสูงนั้นเกี่ยวข้องด้วย เกี่ยวข้องกับใครได้ เกี่ยว เกี่ยวข้องกับใครบ้าง เป็นแบบอย่างให้กับใครบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน หรือว่าเป็นแบบอย่างให้กับคนทั่วโลก เหล่านี้ก็นำเอามาศึกษาด้วยเช่นเดียวกัน มิติที่สามก็คือความซับซ้อนของพฤติกรรม มิตินี้ก็จะส่งผลนะคะในเรื่องของในเรื่องของความสามารถของบุคคลเป็นหลัก ซึ่งก็เข้าสู่เข้าสู่ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ให้กับคนไทยของเราได้มีความสามารถในงานในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น มิติความซับซ้อนของพฤติกรรมนี้นะคะ จะเกิดขึ้นก็จากการที่คนนั้นสั่งสมประสบการณ์ในเรื่องของความรู้ สั่งสมประสบการณ์ในเรื่องของทักษะ แล้วก็แปลผลออกมาเป็นเรื่องของคุณลักษณะ มิติที่สี่ก็คือเรื่องของความพยายาม บุคคลบุคคลหนึ่งจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ความพยายามเป็นหลัก ความพยายามในที่นี้ก็คือจะผูกจะผูกพันหรือแปรผกผันกับเรื่องของระยะเวลาด้วยนะคะ นักกีฬาคนหนึ่งกว่าที่จะประสบความสำเร็จในระดับประเทศได้นั้น คงต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนเป็นระยะเวลาอันยาวนาน บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ค่ะ แต่บางคนก็คงจะต้องใช้พรแสวงเช่นเดียวกันนะคะ มิติสุดท้ายคือมิติเฉพาะ มิติเฉพาะนั่นหมายความว่าบุคคลบุคคลหนึ่งอาจจะโดดเด่นมากกว่าบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง โดยที่บุคคลอีกบุคคลนั้นไม่สามารถที่จะกระทำในพฤติกรรมเหล่านั้นได้ ก็จะใช้มิติเฉพาะในการที่จะกำหนดออกมาเป็นระดับสมรรถนะเพื่อที่จะกำหนดในคุณวุฒิให้กับผู้ที่เข้ารับการการศึกษาในหลักสูตร Fast Track นี้นะคะ สำหรับกำหนดให้มีเป้าหมายในการเทียบสมรรถนะนั้นนะคะ เราอยากให้มีเป้าหมายในการเทียบสมรรถนะของบุคคลเหล่านี้ ให้ได้นอกจากระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว อยากให้เขาได้มีการเทียบระดับในระดับสูงสุดของการศึกษาในประเทศ หรือในระดับชั้น ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก เพราะว่าถ้าหากว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ ได้เข้าถึงการจัดการศึกษา ได้เข้าเข้าสู่ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วมีกรอบคุณวุฒิในการที่จะเทียบระดับการศึกษาให้กับพวกเขาแล้ว จะทำให้ประเทศชาติของเรานั้นได้ใช้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเหล่านี้ เข้าสู่ระบบของการทำงานในระดับประเทศได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการดำเนินการศึกษาของเรานะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว เรายังได้มีการวิเคราะห์สามเส้าออกมาด้วยนะคะ วิเคราะห์สามเส้าในเรื่องของเอกสาร แล้วยังมีการที่จะทบทวนวรรณกรรมเหล่านั้นนะคะ ว่าสอดคล้องหรือว่ามีความ มีความที่ขัดกับหลัก ในเรื่องของกฎหมายต่างๆ หรือไม่ก็พบว่าการดำเนินการนี้สามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะคะ โดยที่อย่างที่ท่านท่านประธานแล้วก็ท่าน ท่าน วุฒิสภาวุฒิสมาชิกนะคะ ท่านออนได้นำเสนอได้นำเรียนท่านแล้วนะคะว่าสามารถที่จะเป็นข้อเสนอทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปแล้วค่ะสำหรับบุคคลที่มีสมรรถนะสูงกับกศนนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร ต้องนำเรียนว่าบุคคลที่มีสมรรถนะสูงกับกศนนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันตรงที่กศนเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสหรือพลาดโอกาสทางการศึกษา ค่ะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีสมรรถนะสูงในหลายๆคนด้วยกันก็ไม่ได้เข้าสู่ระดับการศึกษา เพราะมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนหรือพัฒนาตนเอง ให้มีคุณลักษณะที่ตนเองปรารถนาเท่านั้นค่ะ นี่คือทั้งหมดที่รายงานขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งค่ะ